ขั้นตอนการสั่งซื้อหนังสือออนไลน์ ข้อที่ หนึ่ง เข้าสู่ระบบด้วยเลขบัตรประชาชน ข้อที่ สอง เลือกประเภทหนังสือ ข้อที่ สาม เลือกซื้อหนังสือ ข้อที่ สี่ เลือกประเภทการรับหรือการจัดส่ง ข้อที่ ห้า การชำระเงิน พิมพ์ใบแจ้งชำระเงินผ่านระบบและชำระเงินผ่านบริการต่างๆ หรือชำระเงินผ่านช่องทางออนไลน์ กรุณาชำระเงินภายในเวลาที่กำหนดหลังจากทำรายการ จัดส่งใบเสร็จรับเงินทางอีเมล หลังจากการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์ ข้อที่ หก รับหนังสือตามช่องทางที่ระบุเอาไว้ เนติบัณฑิตยสภา ในพระบรมราชูปถัมภ์